สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะไปตามหา ร้านที่ขายแตงโมนะคะ เพราะว่าแตงโมอยากทำเจลลี่แตงโมอ่ะที่แบบเห็นในคลิปอะแบบโอ้ยอยากทำมากอยากทำว่าดูซิว่าเราจะทำอร่อยไหม เราเจอแล้วนะคะ แตงโมแตงโมแตงโม ลูกละเท่าไหร่คะ
มีเจ็ดสิบแปดสิบร้อยครับ
อ๋อสีเหลืองมันสีเหลืองมันต่างกันยังไงคะ
มัน มันก็ต่าง ไม่ต่างกันหรอก
ต่างแค่สีเฉยๆ
ใช่
อันนี้สี่สิบบาท
สี่สิบลูก ครึ่งลูกครับ
อ๋อถ้าลูกหนึ่งร้อยหนึ่ง
ลูกหนึ่งแปดสิบกับร้อยครับ
อ๋อมีแปดสิบอันนี้ร้อยหนึ่ง หนูอยากได้สีแดงเอาแบบกลมๆมีไหมคะพี่
สีแดงมีเจ็ดสิบ นะฮะ
แบบกลมๆไม่มีเหรอคะ
ไม่มีเลยครับ ตอร์ปิโดมันจะลูกยาวหมดเลย
อ๋ออันนี้คือตอร์ปิโดครึ่งลูกได้ไหมคะ
ครึ่งลูกก็ขายครับ
นี่ค่ะแล้ว โหสีแดงสวยมากโหต้องหวานแน่ๆเลยหอมหอม
หวานครับ
อันนี้สี่สิบบาทได้แล้วนะคะอันนี้พี่พ่อค้านะคะสามารถมาซื้อได้ขายทุกวันใช่ไหมคะ
ครับผมขายทุกวันครับ
มีสีเหลืองแล้วก็สีแดงแล้วก็ไม่แพงด้วย ใครอยากจะมาซื้อตรงนี้คือที่ไหนอะคะพี่
ก็หน้าเพลงเนื้อเกาหลีนี่แหละครับ
หน้าเพลงเนื้อเกาหลีขอนแก่นนะคะแถวเมืองเก่าเคหะ พี่จะขายทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
โหแดดแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะสี่สิบบาท ได้แล้ว ในที่สุดนะคะเราก็ได้แล้วนะคะแตงโมแตงโมแตงโม โอ้ยเราจะมาทำกัน อันดับแรกเราต้องเอาข้างในมันออกก่อนนะคะ ด้วยการ หอมหอมมาก หอมมากไหนขอชิมก่อน อืม อร่อยมากอ่ะ
ถือว่าไม่แพงนะคะ สี่สิบบาท หวานมาก
เอ๊ะทำไมเธอเปลี่ยนไป ทักไลน์ก็ไม่ตอบเลย โทรไปก็ไม่รับ กดทิ้งทุกทีตุ๊ดตุ๊ดหรือว่าเธอจะไม่สบาย หรือว่าเธอทำานอยู่
นี่เราก็ได้แล้วนะคะ น่าจะได้แล้วแหละเนาะ อ่านิดนึง นิดนึง ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเทผงวุ้นที่เราได้ต้มจากน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะมาเทลง เจ้าแตงโมที่เราขูดเนื้อมันออกแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ
เทกันไปเลยนะคะ เฮ้ยมันล้น มันล้น เสร็จแล้วนะคะ ได้เทผงวุ้นที่เราต้มจากน้ำร้อนนะคะ เทเข้าลงไปที่แตงโมที่เราขูดเนื้อออกนะคะ เหลือแต่แบบเปลือกแล้วก็ขอบๆนิดนึงนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าจะสวยเหมือนในคลิปแล้วก็จะอร่อยสีสันสวยงามหรือเปล่า ไปลุ้นกันต่อดีกว่าค่ะ
เปิดตู้เย็นจ้า ดื้อดื้อดื้อ นี่ไง ให้เดาว่าได้หรือเปล่า เอามันออกมา ทุกคนมันไม่เป็นตามที่อยากได้เลยอ่ะ มันไม่เป็นตามที่แตงโมอยากได้ ไหนเอาช้อนทิ่มไปดูสิ เฮ้ยมันเป็นอยู่นี่นะ เป็นอยู่ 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 แต่มันแค่ดิ้น ดึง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 เอง ลองหั่นดูนะคะ หั่นดู นี่ เออกลัวมันเลอะเฮ้ยไม่ได้เว้ย ได้เว้ย ได้ ได้ค่ะเนี่ยดูนะ นี่ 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 เฮ้ยมันจะแตกนะเนี่ย อย่านะ อย่านะจ๊ะ ทุกคน มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมของนี่มันเด้ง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  ไม่กล้าชิมเลยอ่ะ ไม่กล้าชิม ไม่เอา แปลว่าทำมาไม่ผ่านนะคะ นี่ ดูดิ ดูดิดูดิดูดิเด้ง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  ใครมีวิธีทำแบบไหนแนะนำแตงโมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปลองทำ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า ทำไม่สำเร็จ